ส่องลุคเข้ากองของแอนนาเสือในการประกวด Miss Universe 2022 เปิดตัวมากับลุคที่ 1 ในชุดสีเขียวเหนี่ยวมงจากแบรนด์ Poem นอกจากจะใส่ชุดออกมาสวยแล้ว เจ้าตัวก็เอิ๊กอ๊ากแบบสุดๆ เดินเข้ากองแบบธรรมดามันไม่จึ้ง รำวงเข้ากองกันไปเลยสิคะ อ้าว ตึงตึงเปาะตึงตึง ตึงตึงเปาะตึงตึง เฮ้ ได้ใจแม่แม่แฟนคลับไปเต็มๆเลยค่ะสำหรับลุคนี้ ชุดที่ 2 มาในแบรนด์ของชลิสตากับชุดเดรสสายเดี่ยวรัดรูปสีแดงเลือดนก ใส่ออกมาแล้ว สวยเซ็กซี่สุดๆ ชุดที่ 3 มาในแบรนด์ของ Insomnia by วรา กับชุดเกาะอกสีดำกางเกงขายาว และเสื้อคลุมไหล่สีแดง ใส่ออกมาแล้วกลายเป็น working woman เลยล่ะค่ะ ชุดที่ 4 มาในแบรนด์ของอาสวากับชุดสีเหลืองเหนี่ยวใจแฟนคลับสำหรับลุคนี้ดูสวยมีเสน่ห์ออร่านางงามจักรวาลมาเต็ม ถูกใจแฟนคลับกันแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ชุดที่ 5 มาในแบรนด์ของมิลิน กับชุดเดรสกางเกงขายาว เปิดหลัง มีเครปเล็กๆ ใส่ออกมาแล้วดูเซ็กซี่นิดๆ แล้วยังดูโก้ สวยหรูดูแพงแบบสุดๆกันเลยล่ะค่ะ ชุดนี้ก็โดนใจแฟนคลับหลายคนอยู่เหมือนกันนะคะ ชุดสุดท้ายมาในแบรนด์ Brain Cool กับชุดเดรสยาวสีส้มแสดที่ดูเซ็กซี่เล็กๆ แต่เรียบหรูดูแพงมากๆเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังสำหรับแอนนาเสือ ที่เข้าประกวด Miss Universe 2022 ตัวแทนจากประเทศไทย ที่ฟาดหน้าฟาดผมแบบปังปุริเย่ในทุกๆวันจริตจักร้านเอิกอาร์กพลังงานเยอะแบบสุดๆ ไม่รู้ว่าพลังใบหรือว่าเมาแมวกันแน่นะคะสำหรับการประกวดในรอบ final จะจัดขึ้นในวันที่ 15 มกราคม 2023 ที่สหรัฐอเมริกา เวลา 7 โมงเช้าของประเทศไทย ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจเชียร์กันด้วยนะคะ